สบายดีค่ะ สบายดี ก็รอประเทศเปิด ตอนนี้เปิดแล้วคนที่กลับไปก็กลับไปเที่ยวสงกรานต์กัน ไอ้คนที่ ยังรออยู่ก็รอกันอยู่
โดนทิ้งเมื่อไรต้องเช้า
บางคนก็รอทำเรื่องที่จะไปอยู่ค่ะ
ฉันคงจะทนไม่ได้ นะ หัวใจคงจะโดนทานไฟรักเผาแหลกลานนอนไม่เกรียมตายทั้งเป็น
วันนี้ก็มีคนกลับ วันนี้มีคนกลับ กลับไปเที่ยวสงกรานต์แต่ก็ไม่สนุกนะ เพราะว่าปีนี้เขาไม่ให้เล่นน้ำเล่นอะไรด้วยใช่ไหม แต่ละคนนานๆได้กลับบ้านทีก็อุตส่าห์ดีใจแล้วไปถึงก็ ว่าจะไปเที่ยวเล่นสงกรานต์หน่อยก็เขาไม่ให้เล่นก็เลยไม่รู้ จะทำยังไง
ถ้าหาก
ก็ยังรอให้เขาเปิดสะดวกก่อนค่ะ ตอนนี้ถ้าเราไปเราก็ต้องยุ่งยากค่าใช้จ่ายมันก็ยังมีเยอะอยู่
เมื่อไรจะไปพบใคร
ค่าตรวจ โควิดอะไรสารพัด ในจะต้องไปกักตัวก็ยังมีอยู่ต้อง พักที่โรงแรมอีก1 คืนแล้ว
ไม่ตาย
ค่าเฉพาะตัวไป ก็พันหมื่นกว่าบาทแล้วตอนเนี้ยยังไม่ถึงบ้านเลยแต่ละคน แค่ไปลงถึงกรุงเทพเองนะ
นั้นมีแต่เราสุขที่
ที่เพื่อนๆกลับกัน ตอนนี้รอก่อนรอว่า เขาไปกันแล้วเป็นยังไง เพราะว่าเขาประกาศบอกว่า
ได้นะ
เปิดประเทศแล้ว แต่มันยังไม่สะดวกเหมือนเมื่อก่อนไง
นอนไม่
ถ้าไม่มีการกักตัวก็ดี แค่ตรวจโรคตรวจอันโควิด ตรวจเสร็จเรียบร้อยผ่านเข้าไปก็ไม่มีปัญหานี่เขาให้ รอตรวจนู่นตรวจนี่ ต้องไปทางเครื่องบินกัน ก็ยุ่งยากหน่อย ก็ต้องรอค่ะ
ได้เธอเป็น ช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้ นะ หัวใจคงจะโดนทานไฟรักเผาแหลก
มันก็เลยยุ่งยากหน่อย
นอนไม่เกรียมตายทั้งเป็น
ก็อยากกลับเหมือนกันแต่ค่าใช้จ่ายมันก็
ถ้าหาก
ยังว่าแหละเพราะว่าไม่ได้ทำงานเป็นปี2 ปีก็ไม่มี <laughs> เงินเก็บเลย
เสียก่อน
ก็อยู่แบบ
เมื่อไรจะไปพบใครไม่
อันประหยัด
วันนี้เธอ
แบบประหยัด ก็ใช้จ่ายอะไรมากมายก็ไม่ได้ เพราะไม่มีรายได้กัน ช่วงนี้ ก็ดีหน่อยเขาก็เริ่มเปิดกันแล้วประเทศ เริ่มเปิดแล้วก็ ทุกที่ทุกแห่งเขาก็โอเค คนค้าขายเขา ก็เปิดกันแล้วตอนเนี้ยเริ่มจะดีขึ้นหน่อยละ ก็ต้องรอค่ะ
ฉันก้าวเดินขึ้นไปบนขบวนสุดท้าย
ต้องรอว่ามันจะเหมือนเดิมไหม อย่างน้อยมัน
หาที่นั่งดีๆ
สะดวกหน่อยล่ะมัน
ที่มีคนข้างกาย
ตัดค่าใช้จ่ายไปบ้างก็
เวลานี้ก็มีแค่เพียงฟ้าที่เปลี่ยน
ดีอยู่
สี ไป
ก็ลำบากกัน
ทอดยาวเหลือเกิน
นิดหน่อยล่ะ
หัวใจ
แต่ก็ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีเนาะ
รถเคลื่อนไปบนทางไกลต้องคน
คุณยายก็โอเคนะ ทางนี้
มา
ช่วงก่อนก็มีคนติดโควิดกัน
ขึ้นเดินและขยับจนเกือบจะชิดหน้าตา
เขาติดโควิดกันเยอะ ติดแต่ก็ดีนะอาการมันก็ไม่รุนแรงมันก็เหมือนกับเป็นไข้หวัด
เวลานี้ก็มี ใกล้กัน
ใหญ่เนาะ
ชิดจนสัมผัส
มันก็ไม่น่ากลัวอะไรมากมาย
เธอนั้นโอ้
แต่ก็ต้องระวังเพราะเรามีอายุแล้ว
ฉันคิดว่า คงดีถ้าเราได้ยืนข้างๆกัน
ส่วนมากคนมีอายุแล้ว ถ้าติดแล้วมันลำบากหน่อยอ่ะ
ทำให้ใจลอย ถึงแดนไกลที่ไหน
มันก็ลำบากหน่อย
ไม่เปลี่ยนไป กับเหตุการณ์นี้ฉันคิดว่าคงดีถ้า
บางคนก็ อาการหนักหน่อยนะ มันเหมือนเป็นไข้หวัดใหญ่ไข้หวัดใหญ่แล้ว
เราได้ลองดูแต่ ว่าเธอ
บางทีปกติสมัยก่อนที่เป็นนะมันก็ทรมานอยู่นะ
เธอไม่มีแฟนใช่ไหม
ทั้งปวดหัวเวียนหัว ไข้ขึ้นสูงก็ไม่ดี
เธ
ถ้าร่างกายเราสู้ไหวภูมิต้านทานเรามีเราสู้ไหวเราก็ไม่น่ากลัว ไม่มีภูมิต้านทานมันก็อันตรายนะคะ
รถเคลื่อนไปบนทางไกลต้อง
ก็รอโอกาสว่า
มา
รอประเทศเปิด
ขึ้นและเดินขยับจนเกือบชิดหน้าตา
แล้วก็จะกลับเหมือนกัน
เวลานี้ก็มีแค่เพียง
กลับไทยกลับไปทำธุระอะไรหลายอย่างพวก
ใกล
อันใบขับขี่ก็หมดอายุแล้ว
ชิดจนสัม
ก็ต้องกลับไปทำค่ะ
เธอนั้น
เพื่อได้กลับไปบ้านต้องใช้รถใช้อะไร
ฉันคิดถึงเห็นคงดีถ้า
มันก็ลำบากหน่อย
เราได้ยืนข้างกัน ทำให้ใจลอยไป ที่ไหนถึงแดนไกล
อยากไปกิน กับข้าวทางบ้าน
เปลี่ยนใจ
ก็คิดถึงบ้านอยู่
กับเหตุการณ์นี้ฉันคิดว่า ที่เธอ ได้โอ้
เดี๋ยวรอโอกาสเขาเปิดให้ <laughs> หารายได้ ทำงานมีรายได้หน่อยเก็บเงินเก็บทองจะได้ไปเที่ยว
เธอเมื่อต้องการ พูดยาก
ตอนนี้ก็
แต่โอ้เธอ
ทน ไว้ก่อนทนไว้ก่อน ทนไปก่อน
สวัสดีครับทุกท่านมองตรงไปเห็นดวงดาวนับตลอดและในนี้ใกล้จะเข้าหน้าหนาว
ทนเอานะอีกหน่อยก็มันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆเนาะ
มันคงดีถ้า เราได้ยืนข้างๆกันคิดถึงกัน ทำให้ใจเรา
อีกหน่อยก็ดีขึ้นเรื่อยๆแล้ว
หา ทำไม
มันก็สบาย
ที่ได้ เราที่นั้น ฉันได้เพียงใจ ใจที่เธอ
สวัสดีปีใหม่อีล่า <laughs> แอวเล่นน้ำปีใหม่เน้อ ปีนี้ไปที่ไหนพองไปแอวที่ไหนพอง รู้สึกว่าวัดมาไซมันจะมีนะมีเทศกาลนะ จะไปวัดไปวากันก็ใครว่างมองปีนี้มีแต่คนปิกบ้านกันหลาย
มันแค่ไม่ถึงเลยเธอคนที่จะเปลี่ยนฉันไปให้ดีขึ้นเหมือนเธอ
ปิกบ้านกันหลายล่ำ ผมบ่เหลือไผเลย
สิ่งที่เห็นไม่เป็นไปอย่างที่คิดดีอยู่แล้วก็ดีฉันบอกไม่ถูกตอนที่ตื่นมา see your smile got me going down you shaking my whole life ลืมไปหมดเลยว่าเมื่อคืนฝันร้าย
อยู่คน เดียวนี่
ถ้าเธอก็คิดเหมือนที่ฉันคิด You and me we got the same vibe แค่ฉันมีเธอ ก็จบที่เธอตรงนี้ไม่มีใครใหม่ สะกดที่ใจฉันยอมตลอดไป
อยู่
เธอคนนี้ที่ทำให้ชีวิตฉันมัน
รออันประมาณ
alright
คงประมาณสักเดือนนะมั้งถึงจะได้เข้าไปไอ้สิงคโปร์อะเนาะ
เข้ามาทำให้โลกของฉันนั้นสดใส ดี ยังขาดมีเธอ I can't believe it.
ตอนนี้ยังยุ่งยากอยู่ถ้าจะเข้าไปมันก็ไม่ได้ง่ายเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ต้องลงทะเบียนทั้งสองฝั่งทางโน้นมั่งทางนี้มั่ง
แค่ฉันมีเธอ ก็จบที่เธอตรงนี้ไม่มีใครใหม่ สะกดที่ใจฉันยอมตลอดไปเธอคนนี้ที่ทำให้ชีวิตฉันมัน alright เข้ามาทำให้โลกของฉันนั้นสดใสดียังขาดมีเธอแค่ฉันมีเธอ ก็จบที่เธอตรงนี้ไม่มีใครใหม่ สะกดที่ใจฉันยอมตลอดไป เธอคนนี้ที่ทำให้ชีวิตฉันมัน alright เข้ามาทำให้โลกของฉันนั้นสดใส
โอเค ย้ายจาก
ดี
Facebook ไป TikTok เด้อ ย้ายไป TikTok นะจ๊ะ